ครับ ผมนายณัฐพงษ์ตาเป้าแผนกช่างไฟฟ้า ปวชหนึ่ง
มึงก็เสีย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งานออสซิโลสโคปหรือว่าเป็นเครื่องวัดสัญญาณ ก่อนอื่นเราทำการเสียบสายโพก
เราอยู่ดิ
ก่อนเลยนะครับ
เสียง
ที่ Channel หนึ่งนะครับ และทำการเปิดเครื่อง
บิดดิ
เลยนะครับ เราก็จะนำสัญญาณมาจ่ายที่เครื่อง
จะปรับเปิดดีเลยกูทำให้
Generator
อันนี้ได้แล้ว
โดยเราจะป้อนความถี่มาที่ หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับ
เนี่ย
แล้วเราก็ทำการ
เรื่องนี้ออกดิ เรื่องนี้ออก
เสียบสายดำ
เขาอ่ะมึง
ต่อสายดำ แล้วเราแดสายแดงเราก็จะต่อกับที่เกี่ยวของสายโพกนะครับ
มึงยืนนี่เอาไว้มึงจะถ่ายเอา
เมื่อทำการต่อเสร็จแล้วเราก็สามารถดูได้เลยว่า
แล้วเขาจะหลอกซ้ำได้ไง
ออสซิโลสโคปได้รับสัญญาณแล้วหรือยัง ต่อมาเราก็จะมาดูค่าโวลต์ diff
เสียง
อยู่ตรงนี้นะครับโวลต์ diff
พูดก่อน
กับก่อนค่าโวลต์ diff คือ
ครับ สอนการใช้ออสซิโลสโคป
ความสูง ของลูกคลื่นสัญญาณ
สวัสดีครับผมนายราชันแผนกไฟฟ้าปีหนึ่งวันนี้ผมจะมาสอนใช้
นะครับ เราโดยเราจะสามารถเปลี่ยนได้ตรงโวลต์ diff เนื่องลูกคลื่นอาจดูยากและเราก็ปรับให้ดูง่ายนะครับ
ทำการเดินเครื่องออสซิโล
ค่าโวลต์ diff จะดูค่าได้จากตรงนี้
จากนั้น นำ
ต่อมา
มาเสียบที่อยู่
ตรง
channel หนึ่ง
time diff นะครับ ค่า time diff ก็จะค่าระยะเวลาที่ลูกคลื่น
ทำการเปิดเครื่อง
เดินทางครบหนึ่ง cycle
ทำการเปิดเครื่อง generator
การปรับได้ที่ปุ่มนี้เลย
ออสซิโลสโคป
ลูกคลื่นจะขยายหรือเล็กลง
มาเสียบที่ channel หนึ่ง
จะได้อ่านค่าได้ง่ายจากลูกคลื่นนะครับ เวลาเราดูให้ดูแบบง่ายๆ ให้ปรับสูงต่ำต่ำของสัญญาณ เราใช้ที่ Channel หนึ่งก็ปรับที่ Channel หนึ่งตรงนี้เท่านั้น สังเกตตรงเลขหนึ่งจะเคลื่อน สังเกตตรงเลขหนึ่งจะเคลื่อน จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ถ้าลูกขึ้นเป็นที่โอเคแล้วก็มาดูค่าโวลต์ diff ได้ เราจะกดปุ่ม cursor
ภาษาอังกฤษคุณอ่านไม่ได้แต่ว่าเราอ่านเป็นบอกผมบอกเลย
โอ้โหร้อน
มึงมึงพูดยังไง
อยากรู้ค่าโวลต์
อ่านไปทีละข้อนะไม่เกี่ยวเออ
โวลต์ peak to peak
แต่บอกกูไม่ค่อย
เราก็กดปุ่ม cursor ได้นะครับ
เว้น
ถ้าดูค่า
หน้านี้ไม่ได้อ่าน
peak to peak มันจะมีค่า x กับ y ถ้าเราดูค่าโวลต์
เอส
peak เราจะต้องให้ค่าไปอยู่ที่ y นะครับ
มาพูดมึงมาทำนี่ไอ้เหี้ย
จากยอดขึ้นบนถึงยอดล่างก่อนอื่นก็จะมาดูค่าโวลต์ peak นะครับ ดูจากยอดบนถึงกล่าวเส้นตรงกลางก็จะอ่านได้ที่หนึ่ง
มึงจะไปไหน
วาย หนึ่ง
มาช่วยกูก่อน
นะครับหรือว่าจะอ่านค่า peak to peak จากยอดบนถึงยอดล่างก็จะอ่านค่าได้ที่หนึ่ง
ทางเดินไปแล้ว
วาย
ไม่โทรศัพท์วางไว้ตรงนี้เฉย
สอง วาย
มาเร็ว
หรือถ้าเส้นไปอยู่ตรง
เมียกูออกมาแล้วแต่กูไม่ได้ทำ
ยอดก็ทำการปรับเล็งที่ หนึ่ง วาย
สวัสดีครับ
หนึ่ง วาย ก็จะเป็น
กับผมนายเชียงวันนี้ผมจะมาทำการสอนเปิดเครื่อง
ศูนย์แกนบน เวลาเลื่อนเส้นก็ดูปุ่ม
สอนใช้เครื่อง
ที่ Variable
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยโลกสอนเปิดเครื่องเลย
เออ มีงานทางเครื่องแม่ง
สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ก็ตาม
วาย สอง ก็เหมือนกัน ถ้าอยากได้เส้นหนานทั้งคู่ก็กดที่ วาย หนึ่งวาย
ใช้
สอง ต่อลงมา
ใช้งานเครื่อง
สรุปสอง
ออสโลสโคป
ก็มาดูค่า time
สวัสดีครับกับผมนายเชียงวันนี้ผมจะมาสอนใช้เครื่องออสโลสโคปนะครับ
time ถ้ากรณีที่อยากดูค่าต่างๆ
Generator
ค่า min หรือค่า max เราก็สามารถกดปุ่ม Mix Chrono
อันดับแรกนะครับเราก็ทำการเปิดเครื่อง
ได้นะครับ ข้างๆก็จะเปลี่ยนบอกค่าต่างๆ
ทำการเปิดเครื่อง
ครบเลย ถ้าไม่ต้องการเส้นจาก cursor เราสามารถกดปุ่มได้อีกครั้งเรียบร้อย
มึงก็ทดสอบดิสตอก็ทดสอบดิ
นะครับ
พอมันพอมันเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็ทำ